บทเรียนพื้นฐานสุดสำคัญในการเล่นโป๊กเกอร์ นอกจากจะทำให้เราเล่นเป็นแล้ว ยังสร้างความได้เปรียบคู่แข่งได้อย่างมหาศาล เทหน้าตักสับศัพท์โป๊กเกอร์ อี พี นี้ เราจะมาเรียนรู้เรื่องคำศัพท์บนบอร์ดกัน โป๊กเกอร์คือเกมที่ต้องเอาชนะด้วยการเอาไพ่บนมือไปผสมกับไพ่บนบอร์ด มันจึงถือเป็นเรื่องที่ดีที่เราจะได้เรียนรู้เรื่องคำศัพท์เกี่ยวกับบอร์ดเอาไว้ เพื่อที่จะเข้าใจพื้นฐานของเกม แถมยังช่วยพัฒนา skill การเล่นให้ไปถึงระดับ advance มากขึ้นอีกด้วย แบบแรกถูกเรียกว่า Ace High คือการที่เราถือไพ่สุดแกร่งอย่าง ace ไว้บนมือ แต่บนบอร์ดนั้นไม่ติดคู่อะไรเลย และการที่เราถือไพ่อย่าง ace ไว้บนมือนั้นทำให้เราสร้างความได้เปรียบมหาศาล เนื่องจากมีโอกาสที่ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามจะไม่ติดอะไรบนบอร์ดเช่นกัน คราวนี้เรามาดูกรณีที่ไพ่ ace ของเรานั้นใหญ่ที่สุด ขนาดที่ว่าไม่มีใครสามารถเอาชนะได้ เราจะเรียกกรณีนี้ว่า nut หรือ nut hand จากตัวอย่างเราจะเห็นว่าบนมือเรามีไพ่สุด strong อย่าง ace king และบอร์ดเป็นแจ็คสิบ queen สอง และสี่ ในกรณีนี้ด้วยไพ่สุดแข็งแกร่งบนมือเราทำให้เราติด straight ace king ซึ่งจะไม่มีอะไรใหญ่ไปกว่านี้แล้ว เราจะเรียก hand ของเราว่าเป็น nut นั่นเอง และที่รองลงมาจาก nut เราจะเรียกสิ่งนี้ว่า second nut นั่นเอง โดยยกตัวอย่างเป็นบอร์ดเดิม แต่คราวนี้เราถือไพ่อย่าง King เก้า suited hand ของเราก็พัฒนาเป็น straight เช่นกัน แต่ยังแพ้ hand Ace King ที่ติด straight สูงกว่าได้ ดังตัวอย่างเราจะเรียกว่าเราติด second nut ถัดมาเป็นคำว่า counterfeit คือการที่ไพ่ของเราถูกลดความแข็งแกร่งลง เนื่องจากไพ่บนบอร์ดที่เปิดมาทำให้ฝ่ายตรงข้ามได้ประโยชน์ ในตัวอย่างนี้เราจะถือไพ่ Pocket สี่ ส่วนฝ่ายตรงข้ามถือไพ่ Ace Queen จะเห็นได้ว่าตรงที่ turn เป็น เจ็ด ไพ่ของเรายังนำอยู่ เนื่องจากเรามี สอง คู่คือ สี่ สี่ และ หก หก ส่วนอีกฝ่ายมีเฉพาะคู่ หก บนบอร์ด แต่หลังจากที่dealer เปิด river มาเป็นไพ่เจ็ดอีกใบ จะทำให้สถานการณ์นี้เรากลับกลายเป็นรองทันที เนื่องจากมีคู่บนบอร์ด นั่นก็คือ หก หก และ เจ็ด เจ็ด ทำให้เราต้องเลือก ห้า ใบที่ดีที่สุดเป็น หก หก เจ็ด เจ็ด และมี king บนบอร์ดเป็น kicker ส่วนฝ่ายตรงข้ามจะเป็น หก หก เจ็ด เจ็ด และมีไพ่ ace บนมือเป็น kicker จึงทำให้ hand นี้ฝ่ายตรงข้ามจะเอาชนะเราไปได้ ซึ่งกรณีข้างต้นนี้แหละที่เราเรียกว่า counterfeit คำศัพท์คำถัดไปเรามักจะเห็นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเป็นประจำตามไฮไลท์โป๊กเกอร์ต่างๆ หรือบางช็อตถือเป็นไฮไลท์ระดับตำนานเลยก็ว่าได้ มันคือเหตุการณ์ที่ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายคิดว่าไพ่ของตัวเองเจ๋ง เราจะเรียกกรณีนี้ว่า cooler ในหลายครั้งที่เกิด hand ที่เป็น cooler ส่วนมากมักจะมีคนใดคนหนึ่งหมดหน้าตัก ดังตัวอย่างนี้จะเป็นการเจอกันระหว่าง quad เก้าปะทะ quad หก วันนี้เราได้คำศัพท์สุดโปรไปใช้บนบอร์ดกันแล้ว อย่าลืมเอาไปใช้งานจริง เพื่อให้เข้าใจกลยุทธ์การเล่นโป๊กเกอร์มากขึ้น และชาวเทหน้าตักชอบคำไหนมากที่สุด ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้ วันนี้รายการสับศัพท์โป๊กเกอร์ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ